ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับ ในกลุ่มเราก็จะมีการจัดกิจกรรมนะจัด Meet and Greet มีแจกของรางวัลเป็นช่วงๆ อาจจะมีการจัดงานประจำปีนะฮะ ดังนั้นถ้าใครสนใจจะเข้ามาร่วมก็ติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะ ก็สมัครกันมาแล้วเราก็เจอกันนะครับ ในชีวิตนักสะสมของผมเนี่ย จริงๆแล้วผมไม่ได้เริ่มต้นมาจาก Speedmaster เลย ในทางตรงกันข้าม ในยุคแรกๆในการสะสมของผมเนี่ย Speedmaster ไม่อยู่ในสายตาผมเลยด้วยซ้ำไป นะครับ ผมจะสะสมแต่ สอง เข็มครึ่ง สาม เข็ม นะครับ ทั่วๆไป ณ วันนี้เนี่ยผมจะนำ นาฬิกาที่ผมหวงแหนเป็นระดับต้นๆของ collection ผมมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ โดยที่มี Speedmaster ไหมมี แต่เป็นส่วนน้อยไม่ใช่ส่วนหลักนะครับ ผมจะนำมา นาฬิกาที่ผมหวงแหนนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆดูเป็นตอนๆไปนะครับ วันนี้นำเสนอเป็นตอนแรก มีหนังสือเล่มนี้อยู่ข้างๆ เพื่อนๆคงจะเดาออกแล้วว่าคงจะไม่ใช่นาฬิกาปกติทั่วๆไป นาฬิกาเรือนนี้ผมค่อนข้างหวงแหนมากนะครับ เราจะเรียกเขาว่า Constellation ก็ได้นะครับ จะเป็น Constellation เนี่ยที่เป็นหน้าปัดที่เป็น enamel นะครับ ทอง สิบแปด เค แล้วก็เป็นเครื่องครึ่งรอบนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าเรียกว่าเป็นหอดูดาวหรือว่า Constellation ก็ได้เนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในยุคปี ห้าสิบ เนี่ยนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ย Omega เขาจะมีทำเป็น Art Collection ออกมานะครับ ก็ผลิตนาฬิกาหน้าปัดที่เป็น Enamel ออกมาหลากหลายรุ่นนะ จะเรียกว่าหลากหลายรุ่นก็ไม่เชิง หลากหลายภาพมากกว่านะครับ ที่มีหลายๆภาพนะครับ ซึ่งในตอนที่ผมเริ่มเข้าสู่วงการเนี่ยต้องใช้คำว่าเริ่มเข้าสู่วงการเนี่ย คือปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ในช่วงที่ต้มยำกุ้งกำลังโจมตีประเทศไทยอย่างหนัก ผมตอนนั้นเนี่ยเพิ่งจะ ได้มาทำงานได้ไม่นาน แล้วก็ธุรกิจที่ผมดูแลเนี่ยก็โดนเข้าจังๆนะครับ ทำให้ผมก็พูดง่ายๆก็คือท้อแท้นะฮะ ในขณะที่กำลังท้อแท้ก็ไปเดินเดินเล่นนะครับ เดินเล่นก็ไปที่มาบุญคลองนะ ผมจำได้สมัยนั้นก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าตลาดนัดคนเคยรวยนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสกับ omega แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆสนใจมากขึ้นมากขึ้น ตอนนั้นผมยังไม่ได้เริ่มสะสม omega เลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะทำอย่างนั้น ก็ เก็บอิเล็กเคคะ ทั่วๆไป แต่เริ่มรู้จัก omega เริ่มสนใจ ซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยผมจะสะสมแต่พวก สามเข็ม สองเข็มครึ่งนะโดยเฉพาะสองเข็มครึ่งนี่ผมชอบมากเป็นพิเศษนะครับ แต่สองเข็มครึ่งก็เก็บไว้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสามเข็ม Seamaster Constellation นะตอนนั้นเนี่ยในช่วงเก็บช่วงเริ่มซื้อเริ่มสนใจนาฬิกาใหม่ๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อเพราะว่า ราคาค่าตัวค่อนข้างแพง แรกๆผมก็จะเล่น Seamaster เป็นหลักนะครับ แล้วหลังๆมาก็เริ่มเล่นนาฬิกามาหลายปีมากขึ้น ก็เริ่มเก็บสะสม Constellation บ้างนะครับ มีวันหนึ่งเนี่ยมีโอกาสได้ไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับไปที่ museum ของทาง omega เขานะครับก็ได้พบกับ นาฬิกา Constellation ซึ่งเป็น Enamel นะครับซึ่งผมก็ชอบมากแล้วในทริปนั้นเนี่ยผมก็ได้หนังสือเล่มหนึ่งมาชื่อว่าจะเรียกว่า Journey to Time ก็ได้นะครับแต่เป็นเวอร์ชันภาษาฝรั่งเศสนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาทำออกมาแต่เวอร์ชันฝรั่งเศสนะครับ ในเวอร์ชันฝรั่งเศสเนี่ยผมก็ได้เห็นนาฬิกาในหลากหลายรุ่นซึ่งเป็นในอดีต ของ omega แล้วผมก็ใช้ตัวนั้นเนี่ยแหละเป็นคัมภีร์ในการเก็บสะสมนาฬิกามานะครับซึ่ง เรือนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน wish list นะครับ wish list ของผมเนี่ยเนื่องจากว่า enamel เขาจะมีหลากหลายหน้าแต่ว่าหน้าปัดตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นหน้าปัดที่ แสดงอยู่บนแผ่นหลังของ Constellation แทบทุกเรือนนะครับก็คือเป็นรูปหอดูดาวนะครับ ทำให้ผมเนี่ยมีความอยากได้ enamel รุ่นนี้มากเป็นพิเศษ นั้นก็ทำให้ผมเสาะแสวงหา นะครับในช่วงที่เสาะแสวงหาเนี่ย ไม่เคยเจอเลยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่า enamel เนี่ยทำน้อยจริงๆนะครับ แล้วก็ผ่านยุคผ่านสมัยมาหลายสิบปีเนี่ยที่เหลืออยู่ก็ไม่มากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในมือของ collection collector นะฮะหรือไม่ก็อยู่ใน museum นะฮะ ทำให้หายากจริงๆ แต่บทที่จะเจอก็เจอมาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับ นั้นผมก็ได้เรือนนี้มา ซึ่งก็เป็นนาฬิกาที่ผมหวงแหนมากแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ ในการที่ผมทำ museum ของผมเลยทีเดียวนะครับ นั้นเพื่อนๆที่มาเยี่ยมชม museum ของผมเนี่ยก็จะเห็นหน้าปัดของเรือนนี้เนี่ยอยู่บนเพดานของ museum ของผมเลยนะครับก็เป็นแรงบันดาลใจจริงๆนะครับ ผมมีข้อมูลจากหนังสือ Journey to Time นะครับเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่คือ Constellation หน้า Enamel ที่ผมกล่าวถึง รายละเอียดตรงนี้เนี่ยก็ ไม่ได้มีพูดถึงอะไรเยอะมากนะครับ ก็จะมีบอกเป็น reference นะครับตามนี้ ซึ่งตัวหน้าเนี่ยก็จะมีหลากหลายนะครับ แต่ที่ผมเคยเห็นจริงๆเนี่ย มีอยู่แค่ สามสี่ หน้าเองแม้กระทั่งในมิวเซียมก็ไม่ได้มีหน้ามากมายขนาดนี้นะครับ ซึ่งสองเรือนด้านล่างเนี่ยถ้าเพื่อนๆเคยติดตามคลิปของผมจะเคยเห็นว่าผมมีนะครับ แต่จะเป็นตัว ตัวนี้จะเป็นตัว reproduction นะครับตัวดั้งเดิมผมก็ยังหาไม่ได้เช่นเดียวกัน นะครับแต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เขาโชว์เลยครับ นั้นตัว enamel เนี่ยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาเนี่ย omega เคยผลิตแค่ นิดเดียวเองนะครับ นั้นจึงเป็น สิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็น่าสะสมเป็นอย่างมากมาย นี่คือตัว enamel dial นะครับ Constellation ตามข้อมูลคือผลิตในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับ จะเป็นเครื่อง automatic ครึ่งรอบคำว่าครึ่งรอบนะที่นี่ก็คือ bumper นะครับ แทนที่จะแกว่ง สามร้อยหกสิบ องศาก็จะวิ่งแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สะท้อนไปสะท้อนมานะครับ มีแม่เหล็กเด้งนะครับ ก็ถึงเรียกว่าเครื่อง bumper นะครับ ตัวเรือนทำจาก สิบแปด เค นะครับ หน้าปัด สิบแปด เค แล้วก็ ด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ของ Constellation อยู่ เป็นไงบ้างครับ ผมจำได้ละเวอร์ชัน ฝรั่งเศสรู้สึกจะเป็นชื่อว่า Omega Saga นะสมัยนั้นผมเริ่มสะสมนาฬิกาก็ดูคู่มือนั้นเป็นหลัก ดังนั้นในคู่มือนั้นเนี่ยแรกๆผมยังไม่อินกับ Speedmaster เลย ดังนั้น ผมแทบจะไม่เคยตาม Speedmaster เลย ยกเว้นเรือนเดียวนะครับ ชอบไม่ชอบคลิปของผมก็ติชมท้ายคลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe มาดูตอนหน้ากันสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ